ดูไป
บ่ได้ไปจ้าสิซักเครื่องซักของพี่น้องปาดโท ผู้บ่าวคนโกสิเมื่อปลาเลยเด้อบัดนี้บ่าวเตาคนโกสิเมื่อแล้วพี่น้อง กำลังเอาเข่าขึ้นรถสบายดี
สบายดี
สบายดีตอนเช้าเด้อทุกคนปาด ตื่นมาพากันเฮ็ดโตรอขนาดเนาะ แต่งตัวบักรอๆหนึ่งสิได้กลับบ้านแล้วเป้ยอันนี้เป็นกระสอบเข่าพี่น้อง ปีนี้เพิ่นมาซอยเกี่ยวเข่าเนาะทั้งเกี่ยวเข่าทั้งดำนาเลย
ดำแล้วก็มาเกียร์ซอยอีก
โอ้ แต่ว่าซอยนี่เพิ่นบ่ได้มาเอาเงินเอาคำเนาะเพิ่นอยากได้ข้าวเมื่อวานนาแซงเพิ่นบ่มีข้าวปลูกพี่น้องน้ำท่วมแล้ว
เรื่องดีๆนะ
ช่วงหน้าปีนะเราเฮ็ดดำหลายเทื่อหั้นน่ะเนาะ ปาดโถข้าวจักกระสอบนี่ค่ะ
สิบ
ข้าวสิบกระสอบเนี่ย เยอะเจ้าแรกของเจนี่สิบกระสอบเหรอ รวมกันของเฮา อ๋อ ข้าวสิบกระสอบพี่น้องรวมของซอนของอันเมยรุ่นนะให้เบาเต้าสองสอบเบาโอ๊ตสอบหนึ่งเนาะเป็นข้าวเปลือก อันนี้ก็ข้าวเปลือกเพราะว่าซุมเพิ่นอยากเอาเมื่อเฮ็ดข้าวปลูก นี่ ข้าวสิบหกข้าวสิบเอ็ด ฮึบโอ้แห้งขนาดเนาะ ว่าแม่นยกกระสอบขี้แกบ บัดคอยไปโยกแล้วเฮ็ดเอาได้ฮึบสามฮึบก็บ่ขึ้น ซ้ำสิวานบัดนี้นะปีนะบ่ต้องเฮ็ดมันดอกอ้าย น้ำมันท่วม เฮ็ดไปกันเนาะแต่ละปีมันบ่ค่อยมันท่วมแทบสิทุกปีเลยอ้าว
อ้าวกินข้าวกินข้าว
โอ๊ตสิเมื่อฟ้าแล้วเด้อจ้า เลี้ยงดีๆเด้อยังอยู่นอกอีกสามกระสอบ มีแต่ผูกเก่งๆแห้งๆเนาะอืม อืม ได้เขาไล่ลีเนาะโอ้โถ นี่ ซ้ำสีว่านบัดนี้
มาแล้วอืม
เบิด
ข้าวเปลือกที่
จ้ะไอ้ก็เอาขึ้นเลย เออ
สารเนี่ยเนี่ย
อันนี้มีข้าวสารซองกระสอบเด้อจ้าอันนี้สอบละหาสิบโลได้พี่น้อง เนาะ
อันนี้ก็ข้าวสาร
แมน
อันนี้ก็ข้าวสารเป็นข้าวเปลือก
อันนี้ข้าวสารนะจ๊ะพอดีมีเอื้อย เอฟ ซี แล้วซื้อให้ซุมเจ้า กระสอบละหาสิบโลเนาะให้อันเบ้าโอ๊ตแล้วก็เซาแห้งเบ้าเตานี่คนละสอบเด้อเจ้าว่าเอาเมื่อไรอย่าตีกันได้เหย
ขอบใจละลายๆเด้อเอื้อยเด้อ
ใจลายเด้อใจ
เจ้าหังเจ้ามีเด้อที่เจ้าให้คอย เป็นข่าวสารนะ
คันสิให้เป็นข้าวเปลือกกะย่านเจ้าเมื่อวานเฮ็ดนาแซงเบิดแล้วว่าสีข้าวสารข้าวใหม่ให้เราซาเอาเมื่อกิน เฮ็ดนาเมื่อยๆก็ได้กินข้าวใหม่คือสิมีแฮงอยู่ นี่ สอบละห้าสิบโลเฮ้ยเนาะ กระสอบเบิ่งซุมเจ้าเอ้ย ลองมันขาดออกเบิดเด้อกระสอบก็บ่ได้ดีปานใดพี่น้อง สองสอบนี่ก็ร้อยโลจ้า ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อเนาะ ได้ทั้งข้าวเปลือกข้าวสารปุ้ย <laughs>
เอานับ
ปอดพี่น้องเบิ่ง ข้าวเต็มรถ
นั่งได้ใช้แล้วมันเต็มแล้ว
<laughs>
หนังไม่มด
ยังบ่รวมของฝากอีกได้เอื้อยเอื้อยพี่มาป้อนลงพี่ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวใส่เทิงมันสิปิว รอบนี้เบากีเมื่อน้ำพี่น้องนี
กบทำเขียดปูปลา
่ มักลิ้นใหม่เพิ่นอันนี้ค่ะ
โอ้ยฝนจะมาตกบนเนาะ
เออโฟมป่าได้สะ มักลิ้นใหม่
เขียดก็ได้ทั้งหนึ่ง
เกี่ยวก็เอามาแต่บ้านพูเข่า
อุ้ย เอามามัดไว้
อันนี้เป็นปลาพี่น้องให้เพิ่นใส่กล่องโฟมซ้อนนี่ละเมื่อเนาะทงละหาโลหกโลเจ็ดโลอยู่ในนี่ของเบาโอดสองกิโลได้ทั้งปลาได้ทั้งข้าว ข้าวไม่ปลามันไปกินคู่กัน อันนี้ก็ปุกเขียดเล่าเด้ ให้เบิ่งหน่อยเด้อเมื่อคืนนี่เราไปเยี่ยงได้เขียดหลายแท้หลายว่าซุมเจ้า ปู บ้านเมือง เขียดจ้า ได้หลายลีหรอ ถ้ามันอยู่ต่อหลายมือนี่ บ้านเพิ่นเพิ่นว่ามันบ่ค่อยมีใครมันมียังว่าสิซื้อไว้เนาะ ซ่อนอยากอีแม่เป็นยังได้สี่ห้าโต ยังบ่ได้เบิดเด้อทงเครื่องนี่ลืมและบ่ทงเครื่องเสาแห้งกับผัวเพิ่นได้นี่ ปาด ผู้เมื่อส่งก็คือน้าสาวเนาะ แม่น้องเมยแล้วก็เบ้าหมี มื้อนี้น้องทำน้องเมยบ่ได้เมื่อนำแต่เก่านะพากันอยากเห็นบ้านลาวเนาะปีทับอิฐนะพากันโหเมื่อจนเบิด แต่ว่าน้องจ้อยไปโรงเรียนแล้วมื้อนี้
เอาขึ้นมาแล้ว
ตื่นเต้นขนาดบ่ตื่นตั้งแต่ตีสามพู้นบ่
ห้าโมงเขาตื่น
ห้าโมงน่ะไปปลุกสวรรค์มางมป่าเจ้าคิดเบิ่งข่อยกำลังนอนม่วนๆ อันนี้คือเนาะนี่เด้ได้ของฝาก
น้องๆเด้อ
ได้ของเมื่อฝากญาติพี่น้องข้าวสารได้ค่ะอันบัดไส้น้ำก้อน
มันบ่ได้เด้อจะได้เป็นนาง
ปาดโถญาติกันขึ้นรถอึกกระทึกพี่น้องเครื่องคอมนี่เนาะมาสามคนเข่ากับอันเครื่องจนสวดรถโจโก้ระวังกล้องปลาบินเด้
เบิ่งดูมันบ่ได้อยากให้ข่อยขึ้นน้ำมันอยากให้ข่อยนางลังมันสิอัดไว้แหละ
อ
แม่นางรองครับสองคน มันเบิดกันอยู่นี่นะ
มีแต่ผู้ใหญ่ๆ
คือบ่นั่งเฝ้าของอยู่ข้างนอกอะมันจีล่น ซ่อมป่า
รถให้มันรถรถมันว่ามันซ้ำนี่มันก็พอแล้ว
แต่ว่าอันส่วนเช้ายามมื้อเช้านี่มันก็อันนั้นอยู่พี่น้องแต่ว่าช่วงบ่ายอ่ะฝนสิตกแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเมื่อฮอดบ้านเพิ่นน่ะมันสิจักโมง
อืม บ่ได้พากันเอาผ่าตังอีกได้อค่ะ
นี่นี่เอา
เอาเอาอยู่บ่
เพราะว่า ย่านมาเขาปลูก
เขานะเมื่อแล้วก็ว่านก้าเลยเด้อคันฝนห้ามหัน
หลายคนก็สิบ่เข้าใจข้าวที่เอาไปให้นี่บ่แม่นว่าเพิ่นอึดข้าวกินเด้พี่น้องอันนี้คือข้าวปลูก
เรา
พันธุ์ข้าว
เรามาซอยเราบอกเงิน
เพราะว่า ข้าวนาปีเพิ่นน่ะปีนึงน่ะ ส่วนใหญ่น่ะเขาเจ้าบ่ค่อยได้อันนี้ดอกเพราะว่าน้ำมันท่วม
อืม
อยู่ใกล้แม่น้ำปีนึงน่ะเพิ่นว่าได้แปดสอบเก้าสอบข้าวนาปีเพิ่นน่ะ เพิ่นเลยบ่ได้เฮ็ดหลักๆเพิ่นเฮ็ดนาปังเนาะนาปังน่ะปีนึงน่ะได้ร้อยกว่ากระสอบเพิ่นว่าเนาะอันนี้เพิ่นอยากได้พันธุ์ข้าวปลูกมาเกี่ยวข้าว ก็เลยได้พันธุ์ข้าวปลูกเนาะได้ได้หลายพันธุ์อยู่ทั้งข้าวดอกข้าวกลาง
โห
ทั้งเบิดน่ะสิบกระสอบยายมาให้อีกกระสอบหนึ่ง
สิบเอ็ดสิบสองทางข่าวสาร
ข้าวสารสองกระสอบ อืม
สอบละห้าสิบกิโลห้าสิบกิโลนี่หนึ่งพันบาทเนาะเขาเจ้าสีขายตามโฮงสีอ่ะ
ข้าวข้าวเปลือกเนี่ยกิโลละแปดบาทครึ่งเขาขายแต่ว่าสอบหนึ่งก็ประมาณ
อืม
สามสิบหาสามสิบหกแล้วแต่ประมาณนั้นเนาะ
รอบนี้เบามีเมื่อน้ำเด้อทุกคน เพิ่นบ่เคยเห็น
ตอนมานะพากันมารถโดยสารแต่ว่าขาขาเมื่อนี่ มันเมื่อบ่ได้รถโดยสารนอกจากเหมาคันเหมาก็เบิด
เบิดหลายเขาเจ้าสิเอาค่าอันนี้จักสิสอบละเป็นแสนพุ่น
หลายพันอยู่ค่อยว่า เนาะ เบิดหลายแพงพร้อมอันนี้ก็เลยเมื่อส่งเองนะจ๊ะเมื่อกระเสือกเมื่อทางโค้งเนาะทางตัดนะเมื่อบ่ได้เขาบ่ได้ซ่อมถนนเพราะว่าน้ำมันท่วม
<laughs> ปะปะ สวยแล้วปะ
เมื่อแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่มีสิพา
ขึ้นรถจ้า
ตามไปดูเพิ่นว่าเฮ็ดช่วงนี้นะเฮ็ดอันเฮ็ดบดบ้านเพิ่นออกเนาะ
เมามาขายอยู่บ้านเฮาหน่อยเด้อ
เพิ่นว่าคันเฮ็ดบ่ออกก็สิเอาคอนมาให้ <laughs> เอามาฝากสาวันเอามาปลูกเองเพิ่นว่า
<laughs> โอเคจ้ะ
อ่า
ไปติดตามคลิปเบามีเด้อจ้า ไปเก็บเห็ดบดพี่น้อง
โอ้ยลืมใส่เกิบโอ้
นั่น เต็มคันรถ เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า โอ้บ่ไขกระจกลงมาเลย ไม่ใช่แหงบ่บายเลย ไปแล้ว มารอบใดก็เมื่อส่งพี่น้องนะ เพิ่นว่าบ่อนใดกินอิ่มกินเต็มก็ไปหาผู้นั้นแหละเพิ่นว่าเด้ <laughs> คล้ายๆคือเราไปเฮ็ดงานเนาะ ไปถูกบ่อนดีเราก็อยากไปหามาสู่ คันไปถูกบ่อนที่มันบ่โอเคก็อยู่เทื่อเดียวหั้นล่ะ อันนี้ข้าวลุงเลินเด้พี่น้องในรถไถนี่นะ เราบ่ได้เอาลงเลยเพอเมื่อวานฝนมันมาหลอกปอกแปก กระปกค่านี่เลย อันนี้กองเข่าบางใหญ่ๆหนึ่งหลายคนก็อยากรุ่นเนาะ ว่าเพิ่นสิได้จักกระสอบปีนี้ รุ่นพี่น้องมื้อนี้นะใครแม่นปั้นยามนี่นะวิทย์เด้นี่ เพราะว่าบ่ายๆแล้วฝนมันลง สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงแล้วแม่นมันเริ่มลงแล้วฝนหัน เนาะ เรียบร้อยข้าวเหนียวเรา คอยมาปีนแล้วได้สองร้อยกระสอบผมจักสองร้อยกว่าเราเฮ็ดนาสองทงเนาะ ทงที่เราเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็หลายกว่านาสวรรค์อีกเด้ นี่กองข้าวใหญ่เพิ่น ซุมเราเมื่อวิทย์แล้วรู้สึกใจหายพี่น้องเนาะ มันเงียบเหงาได้คนเคยอยู่น้ำกันมาลืมมาลืมหนนะ พอข้าเจ้าเมื่อวิทย์แล้วมันเงียบมันเหงาเด้พี่น้องมันเป็นแบบ ใจมันก็หายคือกันนะเพราะว่าเฮาก็มาอยู่น้ำกันหลายมื้อเนาะ อยู่แบบว่าเกี่ยวข้าวก็มาดำนาก็มาแต่แบบว่าเวลาเขาเจ้ากลับเมือแบบนี้มันก็สิเป็นเย็นๆเด้เพราะปกติเฮาก็เห็นกันทุกมื้อ แล้วก็แซวแซวอยู่ตื่นมาพากันงมปูงมปลาเอิ้นใส่กันเนาะย่างกายกะ บัดแล้วเมื่อแล้วเนี่ยมันใจหายมันเงียบแปลกๆนะสำหรับสวรรค์เองอะ พอเฮามาอยู่นำกันแล้วมันก็อยากคือพี่คือน้องแบบว่า มันสนิทชิดเชื้อกันไปแล้วหั้นนะพี่น้อง เนาะ เป็นมาหาสู่กัน ก็กลายเป็นคิดฮอด เพิ่นเมื่อแล้วปีหน้าฟ้าใหม่พู้นละบาดนี้ยามดำนาพู้นละเราจั่งสิได้มาอีกเนาะคันถามว่าบ้านเราไกลบ่ถ้าเมือทางลัดนี่ก็บ่ไกลนะทางลัดนี่ชั่วโมงเดียวชั่วโมงกว่าๆก็ฮอด แต่ว่าเมือทางโค้งประมาณสามชั่วโมงฮอดบ้านเรา มายืนมุมนี่จะ เห็นทุ่งนาแหละค่อยๆพี่น้องในตะกร้าเนาะ ลมบรรยากาศหั้นดีอยู่แต่ว่าความทรงจำของเรานี่แหละ กลายเป็นคิดฮอดเขาเจ้าใจหายเด้ เราเมื่อปาเลย แต่เก่าเพิ่นเวลาเพิ่นย่างกายเพิ่นสิเอิ้นสวานเกี่ยวไวๆแหน่มัดข้าวไวๆแหน่เอิ้นหยอกกันหั้นนะเนาะ แตกสุดชวดเฮ้ <laughs> พอได้หยอกได้หัวกันเด้ บ่มีแนวเฮ็ดก็นั่งเล่นนำกันเจ๊งเจ๊งเมื่อวานนี้ส่งซ้อนปั่นข้าวซุเพิ่นก็พากันไปนั่งเล่นอยู่เถียง แต่นี่ก็ซื้อเบียร์ให้ซุเพิ่นกินก่อนซุเพิ่นเมื่อเนาะแม่ยายแหงกินจนนอนหลับพู้นน่ะ ส่วนลุงเลิน ลุงเลินคนขยันก็คือเฮ็ดหัวต่อพี่น้อง เราปักหลักหัว มา อ้อมต่อกับนาไหใหญ่สวรรค์เห็นบ่ นี่ เพิ่นสิปลูกอิหยังหน้าแล้งแล้วเพิ่นก็สิบ่รื้อเลยเพิ่นอ้อมตะกร้าตามุ้งเพิ่นไว้แต่เก่าน่ะเราอ้อมลวด เนาะ ส่วนป้าน่ะเราไปเรือนดี เออเรือนบุญเว้าผิด เล้าไก่ ไก่นี่ก็บ่ได้ไข่แล้วมันเฒ่า โอ้ย มันคือเย็นว้อยๆแท้มื้อนี้นะเนาะ เย็นว้อยๆแบบใจหาย ลดค่าบ่จักนะ แนมลงมาทงหลังจากที่เราแล้วข้าวนี่แห้งกะค่อยพี่น้อง มันแป่นจังปางอยู่ เหลือหน้าทงหนึ่งที่เขาเจ้าท่านได้เกี่ยวบอนท่านไปส่งป่า เราท่านได้เกี่ยวจักต้นเขาเจ้าก็พังพ้นแล้วก็ค่างานแน่ ลุงเลินนี่แล้วแล้วทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวพี่น้อง แต่ข้าวเจ้าเพิ่นน่ะเพิ่นคือสิบ่ทันหื้อหรอก มาลุ้นถ้าเราปั่นมื้อนี้เด้อจ้า โอ้ย ส่วนข่อยก็ยังอยู่ข้าวเจ้าสามสี่ไร่หน่อย เมื่อหาซักผ้าก่อนพี่น้องบัดนี้เมื่อแล้วสบายดี